สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Montree Sound มี Powermix ตัวใหม่จากทางร้านมานำเสนอนะครับ เป็น mix ชื่อยี่ห้อ UUK นะครับ รุ่น EMX 8.4D ครับ Mix ตัวนี้มี 10 Channel นะครับ ช่อง 1 ช่องใหม่นี่จะเป็น 1-6 นะครับ 7 8 จะเป็นสเตอริโอ 90 ก็สเตอริโอครับ ครับ มีพอร์ตเทป มี record มี aux output return group 1 2 อะไรเงี้ยครับ stereo out ก็มี ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลดิจิตอลแบบสีเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ปรับเอฟเฟกต์ข้างล่างก็จะเป็น EQ ฮะ แล้วก็จะมีตัวเลขที่บอกว่าช่อง 1 ถึง 32 มีเวอร์ชันไอฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เสียงเอฟเฟกต์วิธีเลือกเอฟเฟกต์เราก็หมุนได้เลยครับ ที่ปุ่มที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้ครับ1ถึง 32 เราชอบเสียงไหนนะครับ แล้วก็กดลงไป1ทีปุ๊บ เราสามารถปรับความกว้างความระยะเสียงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือพารามิเตอร์1พารามิเตอร์2นะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์การออกน้อยออกมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีโหมดให้เลือกถึง 5 โหมดนะครับ USB Bluetooth Radio แล้วก็ Optical แล้วก็ PC นะครับ ถ้าเราจะใช้งานก็เสียบทางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวก EQ ปรับ Low Mid High ครับ ต่อมาเรามาดูตรงนี้บ้างครับว่ามีอะไรบ้าง พวก Gain High Mid Low Aux Effect Pan ซ้ายขวา ปุ่ม mute นะครับ แล้วก็จะมีช่อง G1 G2 ก็คือกรุ๊ป1กรุ๊ป2นะครับ คือ Power Mix ที่เราจะปล่อยเสียงเสียง low ออกไปนะครับ เนี่ยครับ ช่อง G1 G2 ถ้าเราไม่ขึ้นเสียง low ก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็ตัว 4 ช่องซ้ายมือของเรานะครับ จะเป็นตัวไว้เสียบกลางแหลมนะครับ 1 2 3 4ช่องซ้ายจะมีบนล่าง ช่องขวามีบนล่างครับ ถัดมาจะเป็นช่อง sub นะครับ ก็คือจะมีปุ่ม low cut แล้วก็มีปรับความถี่นะครับ มีพัดลม 2 ตัวครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ทีนี้มาฟังเสียงกันบ้างนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าเสียงดีมากครับ ตัวนี้ผมใช้คู่กับลำโพง PS 15 2 ใบนะครับ แล้วก็ซับ 18 นิ้ว 2 ใบครับ
For all the times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be Forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me.
โอเคครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะ ครับติดต่อเข้ามาได้ที่ Montree Sound 087-2589777 ขอบคุณครับ
Lifted me up when I couldn't reach. You gave.